เรื่องอยากชี้แจงอะไรหลังจากที่ตอนนั้นมันเกิดดราม่าขึ้นมาค่ะ
ค่ะ ก็ ก็พูดเลยแล้วกันจากเรื่องที่เกิดขึ้นนะเนาะ ตัวมิวเองมิวก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเสียใจมากๆค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่เราก็ไม่ได้ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะไปถึงขนาดนั้นได้นะคะ แล้วก็ อยากจะขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษการกระทำของตัวเองที่เราอาจจะคิดน้อยไปหน่อยในการที่จะตอบคำถามแบบนั้นไปอะไรเงี้ย แต่ก็ ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะไป ดิสเครดิต หรือจะนินทาใคร ก็คือเป็นการแค่แบบเหมือนเราจับฉลาก คำถามนั้นได้แล้วก็ตอบไปอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมอืมอืมแต่หลายคนมันก็เหมือนมีการพุ่งเป้าค่อนข้างที่จะเยอะเนาะมันมีคลิปเก่าๆที่เราไปร่วมงานกับแบบ
ค่ะ
มาด้วยอะไรแบบเนี้ยเออเราเราได้เห็น
ใช่อันนั้นก็ อันนั้นก็เกิดจาก เกิดจากการตอบคำถามเรานี่แหละค่ะ ก็ ก็ต้องขอโทษจริงๆกับ กับการตอบคำถามเรามันเลยไปโยงถึง เอ่อ บุคคลอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ณตรงนั้นด้วย ทำให้เขาแบบได้รับผลกระทบความเสียหายอะไรแบบนี้ค่ะ
วันวันแรกที่เกิดดราม่าได้คุยกันยังไงบ้างครับพี่
ก็ ก็มีการคุยนิดนึงค่ะ มีการคุยบ้าง คือทุกคนก็กังวล ทุกคนก็กังวล แล้วก็ ก็ค่อนข้างจะไม่สบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า
อืม
มันเป็นการแบบจับฉลากขึ้นมา แล้วก็ตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โดยที่พวกเราไม่ได้มีแบบ เจตนาที่จะ ไป นินทาหรือว่าจะว่าร้ายใครอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าแบบเหมือนเล่ากับสิ่งที่แบบเราเป็นประสบการณ์ที่เราเคยเจอมาแค่นั้นเองค่ะ
อืม จริงอย่างพอเรื่องมันแบบมันต่อไปเรื่อยๆเนาะหลายคนแบบเอาหาอันนู้นมาโยงอันนี้มาโยงอะไรอย่างเงี้ยเราตัวเราเองเรารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ หนูเองก็ไม่สบายใจเหมือนกัน อย่างที่บอกว่า คือ คือเราไม่ได้คิดตั้งแต่แรกว่า แค่คำตอบของเรามันจะไป เกิดเกี่ยวโยงอะไรกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะตรงนี้เรา เราก็ต้องบอกเลยว่าแบบเราไม่ได้แบบ จะแบบชิลสบาย เราก็รู้สึกไม่สบายใจ เราก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกันค่ะ
อืมอย่างใหม่เองเขาก็บอกว่าเออเขาเครียดจนต้องแบบมีคนแบบมาอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราเราเบอร์ไหนคะ
เราก็ เราก็จะมี มีคนที่เรารักคอย support อยู่แล้วอะเนาะไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าจะเป็นแฟนคลับที่
อืม
ที่คอยอยู่ข้างเราตลอดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้มันก็ต้องขอบคุณ คนที่คอยอยู่เคียงข้างไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ก็ ก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงเนาะ คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับมิว คือคนเหล่านี้เขาจะคอยอยู่เคียงข้างมิวก็จะเข้าใจมิวในทุกๆเรื่องค่ะ
อืมกับเรื่องนี้เองมันให้บทเรียนอะไรเราบ้าง
โอ้ให้บทเรียน กับมิวมากพอสมควรค่ะ อย่างแรกเลยก็คงจะเป็นเรื่องของการพูด ที่เราควรจะต้องระวังมากขึ้น อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เรื่องของการ
อืม
การระมัดระวังในการ ทำสิ่งต่างๆ ให้ไม่ไปกระทบกับ บุคคลอื่นอะไรเงี้ย เพราะมันก็อาจจะทำให้เขาได้รับ ความเสียหายหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ
อย่างคอมเมนต์ในด้านลบที่เขาพูดนอกเหนือจากเรื่องเนี้ยเราจะดำเนินการยังไงไหมหรือว่าจะอะไรยังไงไหม
เอ่อ โดยส่วนตัวมิวเองนะของมิวนะคะก็ มิวว่าก็ก็ให้มันผ่านไปอะค่ะใช่ใช่ค่ะตัวมิวไม่ได้ติดใจอะไรนะคือบางบางเรื่องที่
ให้มันจบจบไป
เขา คอมเมนต์มาอะไรเงี้ย อันไหนที่เราเรามองว่ามันเป็นคำติชมมาพัฒนาตัวเองเราก็มาพัฒนาตัวเองส่วนอันไหนที่มัน ไม่ได้จะมาช่วยเรื่องอะไรของเราแล้วก็ก็ปล่อยผ่านไปค่ะ
โอกาสได้เห็น
จริงๆมิวเองแบบไม่ได้อ่านแบบเยอะขนาดไหนเพราะว่าอย่างใหม่เองเขาก็ มีอีกแล้วแต่
อย่างตัวมิวเองอะค่ะ
ตัวห้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มิวไม่ค่อยได้อ่าน ก็คือเห็นบ้างแหละแต่ว่าเราไม่ได้แบบไปอ่านอะไรขนาดนั้นนะคะ
แล้วถ้าในแง่ของความรู้สึกเราเองอะพอเห็นสถานการณ์นี้เราเครียดมากแค่ไหนหรือว่า
อืมก็ช่วงแรกๆเราก็เครียดนะคะแต่ว่า พอเราเราเราโอเคเราเราเข้าใจว่ามันก็มันก็คือความผิดของเราอะเราก็แค่เหมือนต้องต้องยอมรับในความผิดตัวเองแล้วเราก็น้อมรับทุกอย่างแล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม
โอเคเราก็ เราเราว่าเราเราเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะเราก็ move on ไปเรื่องอื่นค่ะ
อย่างอย่างหลายคนบอกมองมิวผิดไปเลยตั้งแต่วันแรกไม่ได้ใส่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะบอกอะไรเขาไหมคะ
อืม ก็ ก็ต้องขอโทษจริงๆค่ะอันนี้คืออันนี้คือแบบ อยากจะขอโทษแหละเพราะว่าคือ ด้วยความที่เราอาจจะคิดน้อยไปหน่อยเราอาจจะแบบ ตอบโดยที่เราไม่ได้คิดถึงผลกระทบที่จะตามมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะไป ดิสเครดิต ใครอืม
อืมอืมอย่างวันนี้เรื่องมันก็ค่อนข้างจะซาแล้วเราสบายใจขึ้นไหมคะหลังจาก
ก็สบายใจขึ้นนะคะแล้วก็โดยส่วนตัวเราไม่ได้เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลย
อืม
คือหมายถึงว่าเราก็ยังร่วมงานได้กับทุกคนไม่ได้มีแบบ ไม่ถูกคนนั้นไม่ถูกคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เรื่องครอบครัว
อ๋ออ่ะพาลินบ้างค่ะตอนนี้ก็คือความ
ค่ะ
โตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นไงบ้างคะ
ใช่มาถึงลูกเราก็เออเขาก็ ตอนนี้เขาเริ่มแบบพูดได้เป็นคำๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ดีใจอ่ะคือไม่ว่าแบบเขาจะมีพัฒนาการอะไรที่ มันเติบโตขึ้นจะน้อยจะเยอะความแบบเป็นแม่เป็นพ่ออะไรเงี้ยเห็นแล้วมันก็แบบกรี๊ดกราดแล้วก็ ชื่นชมลูกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความ
จริงๆ
อืม
ความผมคุณแม่ยังกังวลอยู่ไหมคะความผมน้องอะไรอย่างเงี้ย
ความ
ไม่กังวลจริงๆอ่ะมันไม่ได้กังวลขนาดนั้นมันก็เป็นโจ๊กตลกตลกไปค่ะคือคือยังไงเดี๋ยวเขาก็ต้องมาอยู่แล้วสักวันหนึ่งอะนะแต่ว่าบางคนอาจจะมาเร็วอาจจะมาช้าอย่างตัวโมเองอ่ะโมก็มาแบบ ขวบกว่าเกือบสองขวบด้วยซ้ำไปใช่เพราะฉะนั้น
อืมแต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนโฟกัสคือความเข้าสังคมของน้องเจอใครก็ยิ้มแล้วก็เล่นกับเขาโดยรู้สึกแบบว่า
ใช่ก็ ก็เขาก็ เขาอาจจะได้เจอ ได้เจอคนนู้นคนนี้อยู่ตลอดอะไรเงี้ยบางทีเขามีแบบไปถ่ายโฆษณาไปทำงานเจอคนแปลกหน้าอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยอาจจะแบบได้ปรับตัวในการพบเจอ คนอื่นๆที่ไม่คุ้นเคยได้ง่าย แต่ก็จะมีบ้างนะคะที่แบบพอไปเจอในช่วงแรกแล้วเขาอาจจะแบบมีแบบ
อาจจะอ่า
นิ่งๆก่อนเหรอ
นิ่งๆ
ทิ้ง
ก่อน
บ้างแบบอื
ตัวก่อน
<laughs>
เออ
มดูลาดราวอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอคุณแม่เห็นแล้วแบบว่ามันอิ่มใจไหมคะแบบลูกเราเข้ากับคนได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ดีนะคะ มันก็เป็นอะไรที่แบบเออเราก็สบายใจอะว่าเขาไม่ได้เป็นเด็กที่ จะขี้จะขี้กลัวจะกังวลไปหมดทุกอย่างอะไรเงี้ย คือเราเรารู้สึกว่าการที่เขาแบบเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็กล้าที่จะลองนู่นกล้าที่จะลองนี่โดยที่จะไม่ต้องมาแบบกลัวแล้วหันมาถามแม่ว่าโอเคไหมอะไรเงี้ย คือแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีทำให้เขาแบบมีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเราก็เลี้ยงเขาติดดินมากเลยเขาคุกลงไปกับสนามหญ้า
ใช่ บางทีก็ให้วิ่งสนามหญ้าไม่ต้องใส่รองเท้าอะไรเงี้ยถามว่ากลัวเจอแบบเหยียบโดนแมลงอะไรมันก็กลัวนะ
เออเออ
แต่เราก็อยากให้เขาแบบได้สัมผัส หญ้าที่มันเป็นหญ้าจริงๆ ได้วิ่งอยู่บนหญ้าจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็พยายามเลี้ยงให้ธรรมชาติที่สุดอะค่ะ
แสดงว่ามีความกล้ากว่าแม่ กล้าที่แบบว่าจะ
<laughs>
เออ
ไม่แม่ก็กล้านะ เพราะว่าพอเราให้ลูกเหยียบ เราก็คือทำให้เขาดูอะว่า
เราก็เหยียบด้วยเอามีเทสด้วย
นี่ ว่าแม่กับป๊าก็
อันนี้ทำได้นะ
อ่า
ถอด วิ่งนะอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จะได้ไม่กลัวหญ้าเพราะบางทีแบบหญ้ามันก็จะมีความ
เปียกอ่า
แหลมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เขาลองลองจับนู่นลองสัมผัสนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
พี่เชนเขาก็เห็นเหมือนกันใช่ไหมคะในการที่แบบให้ลูกแบบติดดินหรือปล่อยอะไรเงี้ย
อยู่ด้วยกันเลยค่ะก็ก็เป็นเป็น เป็นความคิดในทิศทางเดียวกันว่าเราก็ อยากจะให้เขา แบบ เลี้ยงมาแบบธรรมชาติอะค่ะ
ก็คือเป็นเด็กธรรมดามากที่สุด
เป็นเด็กธรรมดาแล้วก็
อืม
สามารถ เล่นสกปรกได้จริงๆยิ่งเด็กวัยนี้ยิ่งต้องเล่นสกปรกเพราะมันเป็นการพัฒนาแบบ
นะคะ
สมองด้านการความอดทนของเขาอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ ก็ต้องแบบให้เต็มที่
อืมใจเยอะ
<laughs> ยิ่งยิ่งเลยยิ่งเยอะประสบการณ์
ยิ่งเยอะ
ใช่ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ถูกต้อง
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ที่สองเลยไหมคะ
คนเลยไหมคะ
ก็ to be continue ค่ะ
<laughs>
คือมีการันได้หรือยังไงคะ
หรือว่ามีรุนได้
<laughs> ก็ก็คิดว่าน่าจะไม่ทิ้งห่างกันเยอะค่ะอืม
อืม ก็ต้องตอนดีแล้วนะ
ก็เลยเหรอก็อาจจะแบบ
ตอนนี้เลยเหรอ
ก็เดี๋ยวต้องลองลองดูค่ะ แต่ว่าแต่ว่าคิดว่าไม่นานนะคะ
หรือว่า
เออ
ใช่
มาแล้ว
เอ๊ะ
อุ้ยยัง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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอยากอยากอยากค่ะ
ตอนนี้เหรออืม
ได้ได้ได้มีการคุยกับพี่เชนไหมว่าจะวางแผนอะไรยังไงบ้างไหมครับว่าจะเดือนไหนอะไรยังไงเมื่อไหร่
อยาก วางแผนคุยกันอยู่ตลอดค่ะ ว่าเราจะยังไงดีจะปีไหนจะเกิดเดือนอะไรอะไรอย่างเงี้ย คือพวกเนี้ยมันต้องวางแผน
เออ
ไปหมดทุกอย่างเลย
ราทรงราศีเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ก็ <laughs> ก็
ใส่มูที่แท้
ปีเกิดปีเกิด
ก็นิดหนึ่งไม่คือเราเรา plan แค่แบบว่าเราอยากให้เขาเป็นเด็กที่ โตในรุ่น
อ่า
อะไรเงี้ยก็คือจะต้องดูแบบ เขาเรียกว่าชอบใช่ช่วงรอบเดือนอะไรอย่างเงี้ยว่ามันอยู่เดือนอะไร
อ่า
ถึงจะเป็นเด็กโตในรุ่นอะไรแบบเนี้ยค่ะอืมก็ก็ก็ค่อนข้างจะ
อืม
plan
แต่จะไม่กดดันจะไม่กดดันเกินไปใช่ไหมคะเพราะว่าถ้ามันจะแบบ
plan เยอะพอสมควรอะไรนะคะ
ตั้งใจ
เล็งอย่างนี้ก็ต้องแบบ
อ๋อ
วางแผนว่าต้องคลอดเดือนนี้ใดๆอะไรอย่างนี้เลย
<laughs> ก็ กดดันแบบไม่กดดันอ่ะ
เนี่ย
ก็คือพยายามจะไม่กดดันแต่ว่าก็โอเคกดดันนิดนึงแหละ
แต่ก็เน้นธรรมชาติ
<laughs> ก็พยายามจะธรรมชาตินะคะ
ก็คือมันจะไม่ได้แบบเลือกเพศอะไรอย่างนี้เลยแต่ว่า
อืม พยายามจะธรรมชาติก่อนค่ะ
อ้าวอย่างนี้ถ้าจะฟ้องเรางานแสดงเรา
จน ก็คือตอนนี้โมก็ไม่ได้ยังไม่ได้รับงานแสดงอะไรที่แบบเป็นเรื่องเป็นราวมันก็จะเป็นแบบเอ่อพวกแบบอีเวนต์ถ่ายโฆษณาพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะเป็นงานแบบ
เวลาสั้น
สั้นๆใช่
แสดงว่าเร็วๆนี้
เตรียมตัวแล้ว
ก็เร็วๆนี้แหละค่ะ <laughs> To be continue ค่ะ
ได้ เตรียมตัวแล้ว
ปีนี้เนาะ
ๆชอบความ continue
<laughs> ปีนี้ไหมหรอ ยังไม่มั่นใจยังไม่มั่นใจว่าจะว่าจะว่าจะปีนี้ไหมค่ะแต่ก็
แต่ continue แน่นอน
continue แน่นอน
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับ
มาแล้วแน่เลย
อ่ะคุณมิวฝากหนังหน่อยค่ะ
มาฝั่ง
อ๋อฝากหนัง
ฝากหนังเออ
ค่ะก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะบ้านเช่าบูชายัญค่ะก็เป็นเรื่องแรกที่โมได้ร่วมงานกับพี่เวียนะคะแล้วก็ร่วมงานกับพี่จิมผู้กำกับลัดดาแลนด์นะคะแล้วก็เป็นการกลับมาอีกครั้งของมิวกับภาพยนตร์ จี ดี เอช ด้วยค่ะก็เป็นเรื่องหนึ่งที่มิวได้ ได้เปลี่ยน character ได้มีบทบาทที่แบบว่าเราไม่รู้ว่า เราจะได้เล่นแบบนี้อีกไหมแล้วก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราเล่นแล้วเราแบบได้ปล่อยพลังของเราได้อย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรา
ก็ฝากด้วยนะคะ หก เมษายนทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
เราจะไปดูไหมครับเพราะเรากลัวผี
อ๋อเราต้องดูอยู่แล้วค่ะเราต้องเช็คงานตัวเอง
แล้วนี่ได้ได้
เราต้องดูให้จบนะ
ดูให้จบค่ะ
แล้วนี่ได้ดูยังหรือว่ายัง
จริงๆยังไม่ได้ดูค่ะแล้วก็จริงๆแล้วเป็นคนกลัวผีด้วยนะคะการที่จะแบบรับเล่นภาพยนตร์แบบนี้ก็คิดเยอะเหมือนกันค่ะ
เออ
แต่ว่าในเมื่อกี้เห็นตัวอย่างมีสลิงด้วย
แต่สุดท้ายก็มาเล่น ก็มีมีแบบนิดนึงค่ะมีแบบมันมีมีฉากหนึ่งที่แบบมันจะต้องมีสลิงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะแต่โดยรวมส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเรื่องของความสยองขวัญอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักค่ะ
อ่ะโอเค
<laughs>